เมื่อกองทัพไทย ประกาศ ดำรงความมุ่งหมาย ที่จะรบจนกว่า จะทำให้ กองทัพกัมพูชาสิ้นสภาพ การเป็นภัยคุกคาม ต่อประเทศไทย ผมต้องขอขอบคุณกองทัพไทย และ ขอขอบคุณรัฐบาลในฐานะคนไทย ขอให้พวกท่าน ดำรงความมุ่งหมาย ที่จะรบ จนกว่าจะทำให้กองทัพกัมพูชา หมดสิ้นสภาพ การเป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยและคนไทย เพราะ เมื่อกองทัพกัมพูชาสิ้นสภาพ นั่นแสดงว่า กัมพูชาจะต้อง ขอยอมแพ้ต่อกองทัพไทย การยอมแพ้ของรัฐบาลฮุนมาเน็ต คือบันไดขั้นแรกในการโค่นล้มระบอบการปกครองของฮุนเซน เพราะตามประวัติศาสตร์โลก ไม่มีผู้ปกครองประเทศใดที่นำประเทศของตนเองเข้าสู่สงคราม แล้วแพ้สงครามจะอยู่ในอำนาจต่อไปได้ การดำรงความมุ่งหมายของกองทัพไทยและรัฐบาลไทย คือจุดเริ่มต้น ของสันติภาพ สันติภาพจะเกิดขึ้นเมื่อ โค่นระบอบการปกครองของฮุนเซน ให้ไม่สามารถจะปกครองประเทศกัมพูชาต่อไปได้ กัมพูชาไม่มีระบอบฮุนเซน สันติภาพจะเกิดขึ้นระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชา